And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
เป็น ID ที่ทำ full team ลิเวอร์พูลไว้นี่ เดี๋ยวลองดูครับไป ใครก็ได้มาเถอะตอนเนี้ยครั้งแรกครับ <laughs> เอาโชต้ามาหนึ่งตัว
สวัสดีครับทุกคนครับ จากข่าวที่น่าตกใจและ จนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่คิดว่ามันจะเป็นความจริงนะครับผมกับการเสียชีวิตของ Diogo Jota นะครับ ทุกคนทราบข่าวแล้วนะครับผมถึงแม้ว่าในเกม eFootball เนี่ยโชต้ายังไม่เคยมีการ์ด Showtime หรือ Big Time เหมือนคนอื่นเขานะครับแต่ผมย้อนกลับไปดูผมก็เคยรีวิวโชต้ามาหลายครั้งเหมือนกันตั้งแต่ภาค PES นะครับผมปีก่อนน้องคนนึงเคยบอกผมว่า ชอบโชต้ามากๆตอนนี้ผมไม่อยากจะนึกภาพเลยว่าน้องคนนี้จะรู้สึกยังไงนะครับ หลังจากที่ล่าสุดเนี่ยพี่โคก็ได้ประกาศมาแล้วนะครับว่า ในวันพฤหัสบดีหน้าเนี่ยเราจะไม่สามารถซื้อการ์ด standard ของ Diogo Jota ตาม เงื่อนไขของเกมนะครับเวลามีนักเตะที่เสียชีวิตนะครับผมพี่โคก็จะเอาการ์ด standard ออกไปจากเกมนะครับเอาออกไปนี่ไม่ได้หมายความว่าจะเอาการ์ดเก่าอื่นของเราออกนะครับการ์ดไฮไลท์การ์ดเขียวที่เรายังมีโชต้าอยู่เนี่ยก็ยังสามารถใช้ได้อยู่นะครับจนกว่าจะมีประกาศใหม่ในอนาคตนะครับแต่ตอนนี้ ถ้าเกิดใครอยากจะเก็บโชต้าไว้และยังไม่มีการ์ดอื่นนะแล้วก็แนะนำไปซื้อการ์ด standard เก็บไว้นะครับยังสามารถซื้อได้จนถึงวันพฤหัสบดีนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับการ์ด standard ของโชต้าที่เรายังมีเก็บไว้อยู่เนี่ย อีกไม่นานนะครับหลังอัพ patch หน้านะครับก็อาจจะกลายเป็น unavailable player นะครับก็คือเป็นการ์ดที่ไม่สามารถใช้ได้นะครับยกเว้นการ์ดพิเศษพวกการ์ดไฮไลท์และการ์ด trending นะครับอ่ะโอเคครับคลิปนี้หลังจากที่ผมได้โพสต์ไปนะครับว่าขอรวบรวมความทรงจำนะครับผมจากทุกๆคนนะครับที่มีการ์ดโชต้าอยู่ใน ID นะครับ ก็เข้าไปเล่นกันตอนนี้เนี่ยเข้าไปเล่นกันเยอะมากนะครับเข้าไปใช้โชต้ากันเยอะมากนะไปเล่นออนไลน์นี่คุณเจอฝั่งตรงข้ามใช้โชต้านี่บางคนโอ้ เหมือนใจตรงกันนะใช้เหมือนกันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการ์ดไหนๆนะครับผมเชื่อว่าหลายคนก็ย้อนกลับไปดู ID ของตัวเองนะครับว่ามีโชต้าการ์ดไหนบ้างนะสิ่งที่คุณเห็นอยู่นี้ตอนนี้นะครับก็คือ คลิปการเล่นโชต้าของแต่ละท่านที่รวบรวมส่งกันเข้ามานะครับผมพร้อมกับความรู้สึกนะครับที่อยากจะบอกหรืออยากจะส่งถึง Diogo Jota ก็ถือว่าเป็นความทรงจำสุดท้ายแล้วกันนะครับที่ทุกคนได้มีส่วนร่วมและก็ส่งกันเข้ามานะครับ ผมอาจจะรวบรวมมาให้รับชมกันไม่หมดนะครับผมก็ถ้าเกิดขาดตกบกพร่องของท่านใดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไปด้วยนะครับผมนั่งอ่าน ข้อความที่ส่งกันเข้ามานี่บางทีก็น้ำตาคลอเหมือนกันนะการจากลาคือส่วนหนึ่งของชีวิตแม้จะเจ็บปวดแต่ก็ทำให้เราเห็นค่าของช่วงเวลาที่เคยมี ขอบคุณ โชต้า ผมรู้จักคุณเพราะ eFootball อันนี้เป็นข้อความที่เจ้าของคลิปได้ส่งกันเข้ามาพร้อมแนบกันเข้ามานะครับบางท่านก็อาจจะระบุชื่อมาด้วยบางท่านก็อาจจะไม่ได้ระบุชื่อนะครับ โมเดลแบบนี้เนี่ยเราก็ยังได้เห็นกันอยู่อีกสักพักใหญ่ๆนะครับตอนนี้ผมเชื่อว่าบางคนก็อาจจะ มีคำถามแล้วล่ะนะว่าเอ๊ะเดี๋ยวการ์ดไฮไลท์การ์ด trending การ์ดเขียวของโชต้าที่มีอยู่เนี่ย อนาคตจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเอาปัจจุบันนะตอนนี้นะครับผมถ้าเอาเงื่อนไขปัจจุบัน ก็ ยังไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับการ์ดพิเศษต่างๆการ์ดพิเศษในที่นี้หมายถึงการ์ดไฮไลท์การ์ด feature การ์ด trending จริงๆก็รวมถึงการ์ด Showtime Epic Big Time ด้วยนะครับผมแต่ถ้าว่าโชต้าเองเนี่ยในเกมก็ยังไม่มีการ์ด Big Time หรือ Showtime Epic เลย มีแค่การ์ดไฮไลท์กับการ์ด trending นะครับอันนั้นก็ยังมีอยู่ใน ID เราถ้าตามเงื่อนไขปัจจุบัน นะครับที่จะเปลี่ยนเป็น unavailable player เนี่ยก็เฉพาะการ์ด standard นะครับแต่ก็ยังไม่มีกำหนดนะ ก็ถ้าเกิดใครยังไม่มีการ์ดโชต้าจริงๆนะครับผมก็ไปเก็บการ์ด standard ตามที่บอกไว้ก่อนได้นะครับถึงแม้จะใช้เขาอีกได้ไม่นานนะแต่ก็ มันคือสัจธรรมของชีวิตครับ พบเพื่อจาก ไม่มีงานเลี้ยงใดไม่เลิกลานะครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะเร็วไปสำหรับ นักเตะอายุเพียงแค่ 28 ปีผมเชื่อว่าหลายคนก็อาจจะได้ดูคอนเทนต์นะครับเกี่ยวกับ ความทรงจำเกี่ยวกับประวัติต่างๆของ Diogo Jota ความสำเร็จนักเตะที่ ลิเวอร์พูลถูก ยกเลิกเบอร์เสื้อหมายเลข 20 ไว้ โดยจะไม่มีใครใส่อีกต่อไปนะครับเพื่อรำลึกถึง Diogo Jota รวมถึง ค่าเหนื่อยทั้งหมดที่เหลืออยู่อีกประมาณ 2 ปีเนี่ยก็ สโมสรลิเวอร์พูลเองก็ จะยกให้ครอบครัวของโชต้าทั้งหมดแต่ไม่ว่ามูลค่ามันจะเป็นยังไงมันก็เทียบไม่ได้กับมูลค่าของชีวิตคนนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะได้ดูคลิปหรือว่า ข้อมูลอื่นๆของ Diogo Jota หลังจากที่เขาได้เสียชีวิตไปในมุมมองต่างๆนะครับผมมาเยอะแยะมากมายแล้วนะครับผมอาจจะไม่ได้ไปลงลึกตรงนั้นหรือบางท่านอาจจะมีมองการรับรู้ข้อมูลที่ต่างกันออกไปนะครับในความรู้สึกอันนั้นเราก็ห้ามกันไม่ได้นะความคิดความรู้สึกของแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญนะครับที่อยากจะบอกในคลิปนี้ด้วยนะครับก็คือว่า ไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ตอนนี้นะครับขอให้ทำให้เต็มที่ กับสิ่งที่ตัวเองตั้งใจนะครับ อย่ามีแต่นาทีเดียวที่เราท้อแท้หรือสิ้นหวังกับสิ่ง ร้ายๆที่มันเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับขอให้ทุกคนจงเข้มแข็งนะครับ ผม สามารถพูดแบบนี้ได้ ทุกคนสามารถพูดแบบนี้ได้ในการให้กำลังใจคนอื่นแต่ถ้าเกิดเหตุการณ์มันเกิดขึ้นกับตัวเองนะครับผม หลายๆคนก็รับไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นกำลังใจซึ่งกันและกันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ไม่ว่า บุคคลที่สูญเสียไปเนี่ยเขาจะอยู่วงการไหนเขาจะรู้จักเราหรือไม่เขาจะมีชื่อเสียงมากน้อยแค่ไหน นะครับแต่มันก็ทำให้เรา รับรู้และเป็นเครื่องเตือนใจอยู่เสมอนะครับว่า ไม่วันใดวันหนึ่งก็ต้องมีการสูญเสีย ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง เพราะฉะนั้น ทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับ ใช้ชีวิตให้คุ้มค่า ในทางที่ดี ทำดีต่อตัวเองและผู้อื่นอยู่เสมอ กาลเวลาไม่เคยรอใครครับในคลิปนี้โทนของคลิปมันอาจจะดูเศร้านะครับ เมื่อวันเวลาผ่านไป1ปี2ปี3ปี หรือนานเท่าไหร่นะครับพอเราย้อนกลับมาดูคลิปนี้แล้วเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับก็เป็นเครื่องเตือนใจนะครับ ให้กับเราอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าครั้งหนึ่ง เราเคยเล่น Diogo Jota ในเกม PES ในเกม eFootball ในอนาคตเกมนี้ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนชื่ออีกหรือเปล่านะครับในอนาคตอาจจะมีนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์ เกิดขึ้นมากมายนะครับแต่ความทรงจำถ้าเกิดว่ามันเป็น digital footprint เราก็สามารถย้อนกลับมาดูได้เสมอ Diogo Jota ในเกม eFootball เป็นกองหน้าที่ตัวเล็กนะครับ แต่ข้อดีคือมีความคล่องตัวสูง และ ที่สำคัญคือเป็นตัวที่เล่นง่ายมากๆนะครับ ดังจะดูจากคลิปย้อนหลังที่ผมรีวิวนะผมก็จะเน้นเสมอว่าเล่นง่ายจัดๆเข้ามือจัดๆค่าพลังบางการ์ดอาจจะยังดูไม่สูงนะครับแต่พอได้เล่นจริงๆแล้วเนี่ยของดีจัดๆเป็นที่น่าเสียดายที่ยังไม่มีการ์ด Showtime หรือ Big Time เหมือนคนอื่นเขานะบางคนอาจจะคิดว่าอยากจะให้พี่โคทำการ์ดพิเศษให้หน่อย ผมว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่อง sensitive นะครับมันก็คิดได้หลายมุมมองนะ เดี๋ยวบางคนอาจจะไปมองว่าโอ้ คุณอยากได้การ์ดเพราะว่านักเตะเสียชีวิตจะไปหาประโยชน์จากนักเตะเสียชีวิตหรือเปล่ามันค่อนข้างละเอียดอ่อนและ อ่อนไหวนะครับบอกตามตรง แต่สิ่งที่เราพอจะคิดและคาดหวังได้นะครับ ก็คือนักเตะที่เราไม่ได้เห็นเขา เตะฟุตบอลในชีวิตจริงอีกต่อไปแล้วเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับในเกม ก็มีการ์ดให้เราได้เล่นให้เราหวนคิดถึง เช่นตำนานที่เสียชีวิตไป แต่ในเกมก็ยังมีการ์ดตำนานให้เราได้เล่น ให้เราได้คิดถึงแค่นั้นมันก็มีความสุขแล้วนะครับ คลิปนี้มันอาจจะดูเศร้าไปนิดนึงนะครับผมไม่รู้ว่า ในอนาคตถ้าเกิดเราย้อนกลับมาดูคลิปนี้เนี่ย แน่นอนอารมณ์มันอาจจะแตกต่างออกไปนะครับ แต่มันก็เป็นความทรงจำหนึ่งนะครับผมที่เราอยากจะเก็บมันไว้และเราไม่อยากจะลืมมันนะครับ ความเศร้าทำให้เราแข็งแกร่งครับ ขอเป็นกำลังใจทุกคนนะครับผมถึงแม้ว่าเราอาจจะอยู่ห่างไกลกับ Diogo Jota เขาเป็นนักฟุตบอลระดับโลก เราเป็นแฟนบอลคนหนึ่งในโลก แต่สิ่งที่ทำให้เราเชื่อมถึงกันก็คือฟุตบอลครับและเกมฟุตบอลนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้รวบรวมส่งคลิปและข้อความถึง Diogo Jota นะครับ ขอให้กำลังใจเล็กๆจากพวกเราทุกคนนะครับ ส่งให้ดวงวิญญาณของ Diogo Jota และอังเด ไปสู่สุคตินะ ครับ
Sitting in the basement apartment I rented with you. Remembering the holiday party.